รีวิวเล
รีวิวเล เลเมกาครับ
เลไทยค่ะ
วันนี้รีวิวเป็นรส original
ใช่ ราคา ห้าสิบเก้า บาทนี่
อันนี้ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท แผ่นของเลเมกามันจะใหญ่มากๆเลยนะ หรือว่าไม่รู้ว่าเป็นเพราะถุงแต่ละถุงไม่เหมือนกันหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน แผ่นของเลเมกามันจะหนากว่า แผ่นเลไทยจะบางกว่า
ใช่ ใช่
แบบนี้เลย มาลองดูรสชาติดีกว่า เดี๋ยวมาลองกินเลเมกาพร้อมกันก่อน มา เลเมกาครับ ไป มันมัน
อืม
เค็มเค็ม
แผ่นนั้นหน่อย
แผ่นหนาๆหน่อย texture มันฝรั่งมาแน่นๆ
อืม
เพราะมันหนา
อืมเค็มๆปลาแหลมปลาแหลม
อืมเค็มแรมบลำประมาณนี้
ไทยค่ะ
อืม บางกว่า หอมกว่าเค็มกว่าหรือเปล่า
อืม เค็มกว่านิดนึง
นิดนึง แต่ที่ชัดเจนเลยคือบางกว่า
หอมด้วย
หอมกว่าบางกว่า แต่ถ้ารสชาติมันฝรั่งแน่นๆอ่ะต้องอเมริกา เพราะมันหนากว่า
ใช่ ใช่
แต่ความหอมอ่ะ มันแตกต่างกันนิดหน่อย
ใช่
ไม่ได้เยอะมาก ประมาณนี้รส original โอเค ไปลองซื้อกินดู